ยินดีต้อนรับสู่ Toyota Hilux อัปเดตแหล่งรวมข้อมูลทุกอย่างเกี่ยวกับ Hilux ที่คุณไม่ควรพลาดวันนี้เราจะพาไปชม Toyota Hilux Champ รุ่นปี 2025 รถกระบะรุ่นใหม่ที่กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมาก ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Hilux หรือแค่สนใจนวัตกรรมรถกระบะล่าสุด คุณต้องไม่พลาดคลิปนี้แน่นอน Toyota Hilux Champ 2025 คือการกลับสู่ความเรียบง่ายแต่ทันสมัย ถูกออกแบบมาให้แข็งแกร่งใช้งานได้จริง และดัดแปลงได้ง่ายเหมาะทั้งสำหรับงานหนักและการใช้งานทั่วไปโตโยต้าตั้งใจสร้างรถกระบะที่มีราคาย่อมเยา ทนทานและตอบโจทย์การใช้งานจริง ซึ่ง Hilux Champ ก็ตอบโจทย์ทั้งหมดนี้ได้อย่างลงตัว แม้ว่าจะไม่มีฟีเจอร์หรูหราเหมือนรุ่นท็อปของ Hilux แต่เสน่ห์ของมันก็คือความถึกทนและพร้อมลุยทุกสถานการณ์ ขุมพลังของ Hilux Champ มีให้เลือก 2 รุ่น คือเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตร ให้กำลังประมาณ 137 แรงม้า และเครื่องยนต์เบนซิน 2.7 ลิตร ให้กำลังประมาณ 164 แรงม้า ทั้ง 2 รุ่นสามารถจับคู่กับเกียร์ธรรมดา 5 สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ขึ้นอยู่กับความต้องการของผู้ขับขี่ โดยมาตรฐานจะเป็นระบบขับเคลื่อนล้อหลัง และมีตัวเลือกขับเคลื่อน 4 ล้อสำหรับการใช้งานที่ต้องการความแข็งแกร่งมากขึ้น ดีไซน์ภายนอกของ Hilux Champ 2025 เน้นความเรียบง่ายและแข็งแรงมีเส้นสายตัวถังที่ชัดเจนซ่อมแซมง่าย และมีต้นทุนต่ำเหมาะสำหรับทั้งธุรกิจที่ต้องการรถใช้งานจำนวนมาก หรือคนที่อยากสร้างรถในสไตล์ของตัวเองโตโยต้ายังมีตัวเลือกรูปแบบตัวถังหลายแบบ เช่นตอนเดียวหรือ 2 ตอน และพื้นกระบะแบบเรียบเพื่อการบรรทุกที่สะดวกที่สุด แค่ดูจากการออกแบบก็รู้เลยว่าความยืดหยุ่นคือหัวใจสำคัญ ภายในห้องโดยสารก็เน้นความทนทานเป็นหลัก มีอุปกรณ์พื้นฐานครบเช่นระบบปรับอากาศระบบเชื่อมต่อบลูทูธและเบาะผ้าคุณภาพสูงที่ทนต่อการใช้งานหนัก ไม่มีวัสดุหรูหราที่เปราะบางทุกอย่างในห้องโดยสารถูกออกแบบมาเพื่อใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน โตโยต้าเริ่มเปิดตัว Hilux Champ ในประเทศไทยเป็นที่แรกเพราะที่นี่มีความต้องการรถกระบะที่แข็งแรงและราคาจับต้องได้สูงมาก และมีข่าวลือว่าหลังจากนี้อาจมีการขยายตลาดไปยังประเทศอื่นๆ ด้วยโดยเฉพาะในพื้นที่ที่ต้องการรถกระบะใช้งานจริงจัง อีกจุดเด่นของ Hilux Champ คือการรองรับการดัดแปลงที่หลากหลายโตโยต้าได้ร่วมมือกับผู้ผลิตในท้องถิ่นเพื่อสร้างชุดแต่งและอุปกรณ์เสริมต่างๆ เช่นแปลงเป็นรถขายของรถส่งสินค้า หรือแม้แต่รถสำหรับลุยเส้นทางออฟโรด จึงไม่ใช่แค่รถกระบะธรรมดาแต่เป็นเหมือนผืนผ้าใบเปล่าให้คุณสร้างสรรค์ได้เต็มที่ เรื่องราคานั้นโตโยต้าตั้งใจตั้งราคา Hilux Champ ให้น่าจับต้องได้กว่ารุ่นปกติของ Hilux มากราคาจะขึ้นอยู่กับรูปแบบตัวถังและอุปกรณ์ที่เลือก แต่เป้าหมายหลักคือทำให้ทุกคนสามารถเป็นเจ้าของรถกระบะคุณภาพได้ง่ายขึ้น และนี่ก็คือทั้งหมดสำหรับการอัปเดต 2025 Toyota Hilux Champ ในวันนี้ ถ้าคุณชอบคลิปนี้และอยากติดตามข่าวสารรีวิวและพรีวิวรุ่นใหม่ๆของ Hilux อีกอย่าลืมติดตาม Toyota Hilux อัปเดตด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า